บริคำไซคำมวลสวรรณเขตจำปาสักสารวันอัตตปือเนาะเข้าเกือบครบยังเซกองเป็นทางแขวงบริคำไซเริ่มเคลียร์ก่อนบริคำไซประกอบมีนักกีฬาหมายเลขหนึ่งแสงดาวหมายเลขสิบสองอานุไซหมายเลขเจ็ดพันมหาหมายเลขสิบลูลูหมายเลขแปดเกษดาหมายเลขเก้าวัดหมายเลขสิบสี่เสี่ยงหมายเลขสิบห้าดวงพระจันทร์หมายเลขสิบหกพุทธสอนหมายเลขสามสิบวีรคอนและหมายเลขสิบเก้าปาแจกผู้จัดการทีมเป็นทานนางแตงทองอ่าในวงการบานเตะบานเพิ่นหมายเลขแปดนี่เห็นตลอดเอ้าจังหวะนี่อืมรอดีหลายก็ถือเสียบท่านผู้ชมอินถาวรพรหมจักรหมายเลขแปดของแขวงคำมวลจังหวะบานดีเป็นแขวงติดกันเนาะบริคำไซและคำมวลนี่ถัดจากเมืองถือว่าทัดเป็นแขวงที่ต่อกันเลยถ้าแม่นเฮาลงมาจากทางเหนือลงมาใต้บริคำไซยาวมาติดอีกเปิดเลยยิงกลมแล้วเลือกอืมเลือกยิงออกข้างท่านผู้ชมบ่เลือกยิงใส่ซื่อประตูโอ้ติดกำแพงท่านผู้ชมโด่งเข้ามาอืมถือหัวอยู่แต่ว่าบานบ่เสิงประตูรีคำไส้ยาวขึ้นไปอืมเอาแล้วเอาแล้วจับนอกเส้นบ่จับนอกเส้นบ่กรรมการเบิ่งก่อนเจ้าอยู่ในแต่ว่ามือเจ้าอยู่นอกเอาเอาเทียงหลายไผไผมาออกมาออกมาเออมาเบิ่งขึ้นท่านผู้ชมเบิ่งขึ้นเดี๋ยวภาพสามาเบิ่งจังหวะนี้บานยาวไปโอ้แคบๆคักๆบัดนี้เห็นคักแท้บัดนี้ผู้รักษาประตูยืนอยู่ในบ่ยืนอยู่ในแต่มือปอนออกนอกชัดเจนเจ้าตัวอาจจะบ่ฮู้บ่ฮู้เมื่อเนาะแต่ว่าจังหวะบ้านวังกี้นี่ถ้าเป็นผู้รักษาประตูนี่คือเฮาจังหวะที่กองหน้าเขามานี่เฮาต้องเขี่ยวจับวินาทีนั้นอยู่ในเดินด้วยบ่อ้าววัดก้มหน้าแล้วปันลูกนี้เอาอืมติดกำแพงเกือบไป ผู้ชนะนี่ไปพบอัตตปือจานชนะคู่นี้ไปพบสวรรณเขตเด้อส่วนเอาลูกนี้เต็มตีนขมวนยิงเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วท่านผู้ชมขมวนสัตว์ไปลูกนี้โดยนักกีฬาสิบแปดหรือสิบหกแต่เบิงเสือแม่นักกีฬาหมายเลขสิบหกท่านผู้ชมแสงจันทร์วงปัญญาวัยรุ่นท่าแขกเฮ็ดได้นำบริคำไส้ไปก่อน
แขวงคำม่วนได้ประตูที่หนึ่ง
หนึ่งประตูห่างจากยาเสพติดอันตรายสุดแล้วเอาแล้วขมวนจังหวะนี้เอ้าสองประตูต่อศูนย์บุญสู้เฮ็ดได้ท่านผู้ชมบุญสู้แขวงขมวนบุญสู้แก้วบัวระบัดยาวขึ้นไปได้บ่บุญสู้ไหลไปบุญสู้ญาได้บุญสู้ถึกลุ่มสองบานตัดขึ้นมา กลับมาทีเอาแสงจันทร์กระโดดขึ้นมาทันบอบ่ทันกัดแขวใส่อืมบ่ทันล้มเลยโอ้เอาล้มเจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บนอนนอนบ่ได้ลุกเลยต้องเข้าไปในสนามบ่เฮ็ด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 ต้องอยู่ในเกมท่านผู้ชมต้องอยู่ในเกมนักกีฬานำใจนักกีฬาเราต้องอยู่ในเกมนี้จังหวะเพิ่นแล่นเข้ามาปุ๊บถูกดันต่ำพรีเมียร์ลีกนี่หรือว่าระดับชาติมันก็มีหนักกว่านี้เนาะแต่ว่าเราต้องเบิ่งเพราะว่าหยังบ่โทษเนาะเรื่องอารมณ์ท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ที่เป็นเอ่อนักกีฬาก็เช่นกันได้บ่แสงจันทร์ไปต่อบ่ได้มาแล้วพันมหาพันมหาแทงลูกนี้แทงงามสอดบ่เอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมหนึ่งประตูต่อสองมาแล้วท่านผู้ชมนาทีที่หกสิบเก้าอย่าออเอกับวัยรุ่นปากสั้นอย่าออเอกับวัยรุ่นปากสั้นหมายเลขสิบเอ็ด
แขวงคำม่วนพรหมจักรออก
แสงสุรีโดดอาสาหมายเลขสิบห้า
และได้ส่งนักกีฬาหมายเลขสิบห้าท้าวแสงสุรีโดดอาสาเข้าไปเล่นแทน
โอ้โดดอาสาท่านผู้ชมขออภัยแสงสุรีโดดอาสามาบริคำไส้เง่าลูกเดียวแล้วบัดนี้พันมหา พันมหาพบกับแสงจันทร์แสงจันทร์โยกแสงจันทร์ไปแสงจันทร์ลมเอาฟาวบอกรรมการให้บอว่าจังไดโอ้เป็นบานออกกรรมการดื่มแต่โค้กเด้อเออบ่เป็นกรรมการเพิ่นถามว่านักพากย์
แขวงคำม่วนได้มีการเปลี่ยนตัวนักกีฬา
เอ่อดื่มท่อมบ่
โดยได้เอานักกีฬาหมายเลขสิบสองท้าวแสงอาทิตย์อุตราชออก
บ่ดื่มเนาะบ่นิยม นักพากย์ดื่มแต่โค้ก
และได้ส่งนักกีฬาหมายเลขสิบเก้าท้าวศรีสวัสดิ์หอมศรีสมบัติ
แฟนต้าสไปซ์ น้ำทิพย์เท่านั้นแหละ
หอมสมบัติเข้าไปเล่นแทน
แซ่บซ่า มาคำมวลคันใดอีกลูกนึงนี่ปิดฝาโลงได้เลยแต่ว่าเอาแล้วบริคำไซบานออกทางไผทางคำมวลสามนาทีทันไปท่านผู้ชมอีกอึดใจเดียวบริคำไซเฮ็ดได้บ่นี่โค้ชผู้นี้ย่างน้ำบานเลย <laughs> บ่ฮู้ว่าเพิ่นแม่นเอ่อเพิ่นมานำทีมงานของแข่งบริคำไซบ่นี่ดันดันนู่นน่ะดิส่งสีผ่านแล่นน้ำอีก <laughs> เออเอาพันมหาพันมหาโยกได้พันมหาเงยแล้วพันมหาไปเองโหแหวกมาสองสามสี่พันมหายังไปอีกเอาไว้จังไหนแทงไปเอาจังหวะนี้จังไหนล้มกรรมการกรรมการบอกให้ลุกขึ้นโอ้ล้มง่ายเกินไปมีประท้วงกันแน่นอนจังหวะนี้เอาแล้วแสงจันทร์โยกอืมหมายเลขสิหาถึงบ้านถึงคนอย่าขีบกันอย่าอย่าเศร้าเศร้ากรรมการที่สี่บอกอย่าอย่าเอาเบิ้งจังหวะนี้ลากตัดขึ้นไปโดยหมายเลขเก้าก็ลิ่นต่อก็ได้ท่านผู้ชมควรจะลิ่นต่อเลยยิ่งเพราะว่าจังหวะกี้นี่ยังหน้าประตูเลยนี่แหละท่านผู้ชมที่เขาเอิ้นว่าประสบการณ์การแข่งเอ่อประสบการณ์ของการแข่งขันเมื่อเขามีประสบการณ์ครั้งต่อไปความนิ่งก็จะเพิ่มขึ้นเนาะความนิ่งก็จะเพิ่มขึ้นจังหวะบานเนี่ยเบิ่งจังหวะนี้หมายเลขสิบห้านี่บวกเลยแล้วก็บวกตลอดอีกสิบห้านี่มีเหลืองติดโตเนาะแต่ว่ายังลิ่นหนักอยู่ดีเนาะที่ว่าแสงจันทร์กับโบได้ไปโวยวายอิหยังนำก็คือล้มแล้วก็แล้วนี่แหละเตะบานมันต้องสลาดท่านผู้ชมบ่ต้องไปแลนใส่ซิตี้สิต่อยกันบ่จำเป็นเพราะมีกรรมการอยู่เนาะมีกรรมการอยู่กรรมการเพิ่นโอ้เด่นหลายท่านผู้ชมหมายเลขเจ็ดบ้านนี่ปล่อยหลอดงามขาได้ตลอดแล้วก็ลากลิ้นเอาแท่งจังหวะนี้ทันบ่บ่ทัน <coughs> ต้องดันขึ้นมาแหละเอาเวลาปกติที่ต่อมานี่เบิดแล้วแต่ว่ามันมีจังหวะหยุดเมื่อกี้สองสามจังหวะเบิ่งทานเขียวเพิ่นเพิ่มให้บ่โยนขึ้นไปจังหวะนี้เอาแสงจันทร์หลุดไปแล้วแสงจันทร์แสงจันทร์ไปเติมไปว่าแสงจันทร์เอาไปมุมเส้นล้มก่อนแสงจันทร์บ่ทันเฮ็ดหยัง <laughs> บ่มีไผสู้เลยแสงจันทร์ลุกขึ้นแสงจันทร์เอายังให้โอกาสบริคำไซอยู่บริคำไซต้องโยนแล้วต้องโยนแล้วโยนยาวไปฮอดบ่ฮอดแต่ยังติดคำมวลจังหวะนี้บริคำไซได้เอาฟาวไผฟาวไผฟาวคำมวลอืมโอ้น่าจะเจ็บบริคำไซน่าจะลินเกมแบบนี้ตั้งแต่ต้นครึ่งเวลาที่สองเลยว่ามาบุกมาลุยช่วงท้ายยาวจังหวะนี้เสียงมักหวีดดังขึ้นบ่เสียงมักหวีดดังขึ้น